เห็นหุ่งบ่น้อ เห็นหุ่งบ่น้อพี่น้อง ข่อยเห็นหุ่งข่อยบ่พี่น้อง ข่อยก็จะนั่งตรงแสง แสงมันมาทางนี้นะพี่น้องเนาะ เอามันนี่แหละ หน้าแหล่ๆ นี่นะจ๊ะ ไม่อยากไม่เห็นก็ไม่ต้องเห็นแหละ หน้าแหล่ๆ ดำๆ นี่ละจ้า ตามธรรมชาติเลย กล้องมันอยาก ไฟมันอยู่หม่องนี่แม่พี่น้องเนี่ย ไฟมันจะแจ้งอยู่หม่องเนี่ย เนี่ย เห็นบ่ ข่อยมาตั้งกล้องหม่องนี่ โอ้ย ข่อยสิย้ายหม่องใดเนาะ อันเนี้ยเนาะ เอาแบบนี้แหละพี่น้อง บ่ต้องเห็นลูกกระตา เห็นกระเตอดอก บ่ต้องเห็นปากดอกวะ เห็นแต่เงาๆ ก็เอาเลยวะ เนี่ยกล้องเนี่ย ไฟมันอยู่หม่องเนี่ย ข่อยตั้งกล้อง ตั้งกล้องผิดไหม ย้ายผิดพี่น้อง เว้าหลายบ่ได้กินดอกจ้ะ เว้าไปเว้ามาอยู่นี่แหละ มาเด้อ เมนูนำเสนอก็ผัดไก่จ้ะ ผัดอกไก่จ้ะพี่น้อง มาเด้อจ้ะ แล้วแซ่บแซ่บ แซ่บจ้ะพี่น้อง ผัดอกไก่ โอ้ย ข่อยจะเฉียงเฉียงมั่งสิได้บ่พี่น้อง ข่อยจะเฉียงเฉียงมั่งสิได้บ่ โอ้ย จะมาเห็นก้นเห็นดากข่อยเด้อ เนี่ย ข่อยจะเฉียงเฉียงมาเนี่ย เกจะเห็นไฟไหมเนี่ย โอ้ย ข่อยก็ขยับไปขยับมาเนาะ ไม่ได้ตั้งหลักตั้งฐานสักทีแล้ววันนี้ ว้าย พี่น้องเอ๋ย เอาไหม หามเงย
อะไร